นี่คือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ คุณจะสังเกตว่ามีก้อนมะเร็งเติบโตอยู่ภายในลำไส้ของคุณครับ เมื่อก้อนมะเร็งนี้โตครับ จะทำให้คุณมี หก อาการนี้ครับ ข้อแรกเลยทำให้การขับถ่ายของคุณผิดปกติครับ อาจจะมีท้องผูกสลับท้องเสียได้ ข้อที่สองครับ ทำให้คุณเกิดอาหารไม่ย่อยครับ กินอะไรเข้าไปปุ๊บก็ท้องอืดให้สงสัยไว้ครับ ข้อที่สามครับ อุจจาระเป็นเลือดสดออกมาครับ ให้สังเกตในชักโครกนะครับ ข้อที่สี่ครับ อุจจาระของคุณอาจจะมีลักษณะเรียวเล็กลงครับ เนื่องจากว่าก้อนไปกดเบียดอุจจาระนั่นเองครับ ข้อที่ห้าครับ น้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุครับ ข้อที่หก มีอาการอ่อนเพลียระหว่างวันครับ อาจจะมีไข้ตอนเย็นๆ ตอนบ่ายๆ แบบนี้ให้สงสัยและรีบปรึกษาแพทย์ไว้ครับ และยิ่งถ้ามีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ ให้รีบปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยครับ หากคุณอยากเริ่มต้นกินอาหารให้ถูกวิธีด้วยวิธีธรรมชาติป้องกันโรคมะเร็งนะครับ แอดไลน์นี้ไว้เลยครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมหมอ